เห็นไหมโอเคแล้ว
เย็น
เห็นชัดเลย
ก็ นะครับ <laughs> มาตรวจงานช่วงค่ำมาช่วง
เพิ่งมาถึงตอนนี้อยู่
ก็มาส่อง ไฟดู
รัตนบุรีนะครับ มาตรวจงานก่อฉาบนะครับผมมาถึงค่ำนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินทางไกลมากจากอุดรนะครับ
สกินได้สบายดี
ก็แวะดูงานมาหลายๆงานนะครับที่ผ่านมาก็มาถึงนี่ ค่ำพอดีครับเดี๋ยวไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับจากหน้างานนี้ไป รอร้อยเอ็ดอีกร้อยเจ็ดสิบโลร้อยแปดสิบโลนะครับ ก็มาดูงานก็
สี่วันก็ฉาบจบแล้ว สบาย
บ้านหนึ่งชั้น
ฉาบมาเท่าไหร่ ทุกยีเก้าเลยที่เกิด
โอ้ยความข้างหลัง
กว่า
ผมว่าเฮ็ดจังได๋ หาคนมาขนบ่ไปสิ
เออ เอารถหกล้อมาคุณกันเลย
ผมว่าถามเราตลาดว่ามีคนมาขนบ่
ก็นะเป็นท่อสวยไหมครับ ก็ได้ฟังเองในก็เลยประกอบ
ผมฝังไว้ม่วน
ก็ ว่าค่อย
โลกเลยผมก็ฝังอยู่ ฝังผมถ่ายรูปไว้ผมก็ฝังตามเดือนเก่า
ก็นะครับ นำมาตรวจงานอยู่หน้างานสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์อำเภอรัตนบุรีก็ เรียบร้อยดีครับ ทุกอย่างก็ออกมา perfect โอเคแล้ว ต่อไปก็จะเป็นงานฝ้าครับ เดี๋ยวห้องน้ำเรา ก็ทุกวันนี้ก็เป็นการก่ออิฐแดงหมดเลยแล้วครับทุกวันนี้จะเป็นการผนังอิฐแดงให้หมดเลย ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งที่โดนน้ำ จะได้ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ตรงไหนที่ไม่ใช่อิฐแดงเราก็ ปกติเราก็ใส่กันซึมอยู่แล้วครับตอนเราปูกระเบื้องก็ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ใส่อิฐแดงมันก็จะ ปลอดภัยกว่าแล้วก็แอนตี้กับความรู้สึกมากกว่า อย่างก็มาโอเคแล้ว ซึ่งนี่มันเกิดเป็นหน่อยนะ
อันนี้ว่าอันนี้ฉาบใหม่
มันจะซึมไฟเลย
อันนี้ฉาบใหม่ครับ
จากไม่ต้นงานใหม่
แจงเก่าของแจกเบิดทั้งหมด จาก เปิดไฟใจกับห้อยนี่
ธรรมดาครับมันจะไป ไม่เอา
วันนี้นะครับก็ มาตรวจงานนะครับตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับ เดินทางมาจากอุดรเลยนะครับก็แวะหน้างานเรื่อยๆครับตอนมาถึงเนี่ยก็ค่ำแล้วนะครับผม
สร้างว่า
ก็มีช่างประจำอยู่หน้างานนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงก่อและการฉาบนะครับผม การก่อและการฉาบนะที่สุรินทร์นะครับอำเภอรัตนะนะครับ เผื่อใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาดูได้นะครับผม รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปต่อนะครับอีกหน้างานหนึ่งครับพรุ่งนี้มียกเสาเอกเสาโทนะครับที่ร้อยเอ็ดนะ ร้อยเอ็ดออกไปทางมุกดาหารเลยนะครับ ก็ต้องเดินทางต่อจากนี้ไปน่าจะถึงนู่นประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับ เงียบงานของเราก็ไม่ได้เลิกงานแบบตรงเวลาเป๊ะๆนะครับ ทำงานทั้งวี่ทั้งวันนี้นะครับ ทำงานแบบสี่ห้าทุ่มนี้ครับเลิกบางวันบางวันก็เที่ยงคืนก็มีนะครับ มีหลายหน้างานครับต้องดูให้ทั่วถึงนะครับ ครับถ้ามันดึกๆหน่อยก็ต้องใช้ไฟส่องนะครับ ใช้ไฟช่วยในการ ปูดูงานนะครับ ก็หลังนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยดีนะครับ สำหรับ ที่ สุรินทร์เนาะถ้าไงวันนี้เดี๋ยว ไปก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวหน้างานไหนมาไลฟ์สดให้ดูอีกนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ